แก้มเครียดปมดราม่า 2021 ราตรี แก้มเครียดผุดอีกเพลง จากดราม่า 2021 ราตรี ที่นำเพลงเก่าจีนี่จ๋า 2002 ราตรี กลับมาขับเวอร์ใหม่ในฐานะ ที่เจ้าหญิงลฐา เป็นหนึ่งในต้นฉบับยอมรับว่าได้ทราบ มาจากทางค่ายว่าจะนำมาทำใหม่ เผยส่วนตัวได้ฟังแล้ว ก็อยากจะให้หลายคนเข้าใจ ว่าบางทีเรื่องของเพลง ก็เป็นความชอบของแต่ละคน ตลอดจนการทำเพลงก็ขึ้นอยู่กับยุคสมัยที่แตกต่างไปจากเดิม จึงไม่แปลกที่อาจจะมีเวอร์ชั่นใหม่ออกมา ถือเป็นกำไรหรือทางเลือกของผู้ฟังอีกหนึ่งอย่าง นอกจากนี้หญิงลฐาเล่าอีกว่าหลังจากเจอดราม่าหนักๆ ส่วนตัวก็ได้รับโอกาสพูดคุยกับทาง
แก้ม
แก้ม วิชญานี ซึ่งเจ้าตัวเองก็โทรมาหาและบอกว่ารู้สึกเครียด ส่วนตัวเลยบอกว่างานทุกชิ้น ล้วนมีคนชอบและคนไม่ชอบ ก็ต้องทำใจ